สวัสดีครับก็วันนี้นะครับเดี๋ยวพี่ดิวพาไปดูห้านหมอลำนะครับวันนี้ แสงทองนะครับแพรวพราวแสงทองแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ เดี๋ยววันนี้พี่ดิวจะพาเดินไปดูหน้าห้านนะครับตอนนี้ก็ตรงนี้จะจัดเป็นเลี้ยงทีมงานพอดีเนี่ยครับ จะจัดเป็นเลี้ยงทีมงานแสงทองฟินแลนด์นะครับกินข้าวตอนประมาณ6 โมงวันนี้ใครอยากมางานบ้านพี่ดิวก็มานะครับงานฟรีนะทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเดี๋ยวเราไปเจอกันหน้าห้านเวทีเดี๋ยวพี่ดิวพาไปครับฟอสบายดีไหมลูก
สบายดีค่ะ
สบายดีนะคะ นี่ครับก็จะเป็นพื้นที่ปีนี้ปีที่2แล้วนะครับที่ได้จัดงาน
สวัสดีค่ะ
อันนี้แม่ดวง
สวัสดีค่ะ
เห็นน้องดิวตั้งแต่เด็กๆเลยตั้งแต่ตัวกระเปียก
โอ้ยมือหนาวดำบี
<laughs>
นอนลูกชายเดินกลับแล้วไปพักลูกชายหน่อย
โอเค คร
ขัอบคุณนะคะ
บ
หมอลำเลิศมาก
หมอลำคืนนี้เลิศไหมครับ
เลิศค่ะเลิศ
นี่ครับก็เนี่ยจะเป็นสถานที่นี่อันนี้บ้านคุณแม่ครับนี่จอดมอเตอร์ไซค์20 บาท <laughs> หารายได้เข้าชุมชน
จ้า
ขอบคุณครับ
ค่ะอืม
FC สวัสดีครับ มาดูหมอลำแล้วเหรอครับหรือยังไง
วันไหน
อ๋อนี่พอดีมีหมอลำแสงทองกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อยู่ที่นี่ไง
มาประจำมา
มาประจำ
บ้านเด็กได้ไหมบ้านเสียงทองมาประจำนะจ๊ะ
happy ครับ ขอบคุณครับเดินทางปลอดภัย เดินทางปลอดภัยครับ แฟนคลับก็น่ารักนะครับ นี่อัปเดตข้อมูลข่าวสารให้พี่น้องนะครับ นี่ครับก็จะเป็นสถานที่กว้างขวางนะครับ งานเริ่ม3 ทุ่มเลยนะทุกคนงานเริ่ม3 ทุ่มเลย นี่ครับอันนี้เฮ็ดหยังนี่เฮ็ดหยังครับ
ไล่สายไฟ
ไร้สาย <laughs> อันนี้ป้านีนะครับทุกคนเย
สวัสดี้ค่ะ
<laughs> ด้านครับหนาฮะ พาอัปเดตสถานที่ครับ โอ้ เหมือนแบบ ความสุขเนาะ อัปเดตนะครับพ่อค้าแม่ค้าก็มาขายของฟรีนะครับ
ครับปลาหมึกย่างก็มาแล้ว
ปลาหมึกย่างมาแล้วทุกคน สวัสดีครับสวัสดีครับเสียครับ
อาจารย์เห็นอยู่แล้วค่ะ
รอมาแล้ว
อันนี้อัปเดตนะครับอัปเดตสถานที่นะครับผู้ใดซีสีมางานกับมาได้พี่น้องนะครับ
โอ้ยจะเป็น
สวัสดีคร
หวัดดีลูกหวัดัดี
บ
คุณบ้านเก่ง
นี่ถามคุณแม่ก่อนคุณแม่ มางานน้องดิวเนี่ยไม่ได้เก็บค่าที่ดีใจไหมแม่
มา ดีใจที่ลูกแม่อุ้ยแม่ที่บอกได้แม่ไปบอกตลอดได้แม่ว่าค่าที่ก็ไม่เสียน้ำเพิ่นการเอาไว้ให้บ้านนั้นมันนี่แม่ประกาศตลอดเลย
ดี
แม่ประกาศให้ตลอดเนี่ยที่บ้านน้องแม่กับบ้านที่ใกล้กันเลย
ครับ ครับ
ไปบ้านที่ใกล้หมอ
ขอบคุณครับแม่
จ้าลูก ให้รวยปังๆนะลูกเด้อปังๆ
นี่ครับเวที สถานที่จะอยู่แยกนี้เลยสวัสดีครับก็จะมีพ่อค้าแม่ค้ามาขายของเนี่ยยาวไปสุดฝุ่นเลยพี่น้องเนี่ย รถเริ่มเต็มแล้วนะรถเริ่มหนาแน่นแล้วนะครับฝั่งนี้ เวทีจะอยู่ฝั่งนี้นะครับสถานที่ คือถ้าใครมาทางเข้าก็คือเข้าฝั่งนี้เลยครับ ก็คือเป็นแบบงานฟรีเลยครับ ทุกคนอัปเดต อัปเดต สถานที่กว้างใหญ่ครับ นี่ สวัสดีครับ ตั้งร้านไปครับ
ว่าได้ตั้งอยู่จ้ะรอเพิ่นนั่นออก
โอเคครับ
สิฮอดไสบ่จัง
นี่ครับ เวทีมาแล้วครับ แสงทองฟินแลนด์ เฮ้ย แพรวพราวแสงทองนะครับ เป็นไงบ้างเลขา พี่เลขา พี่เลขา วันนี้อยากบอกอะไรกับสงกรานต์บ้านเฮา
ก็คือวันนี้นะคะ ขอให้แม่ๆทุกคนนะคะ ประเทศไทยมีความสุขในวันสงกรานต์นี้นะคะ
แฮปปี้ครับ นี่เวทีอัปเดต นี่ครับ เดี๋ยวเพิ่นสิล้อมสังกะสีจักหน่อยอยู่ครับ แบบป้องกันนะครับ นี่ครับ นี่เวทีมาแล้วนะครับ อัปเดตล่าสุดนะครับ 5 ถึง 6 โมงเย็นนะครับ วันที่ 15 นี้นะครับ พ้อกันพี่น้อง รถเริ่มหนาแน่นแล้วนะครับ รถเริ่มหนาแน่นแล้วครับพี่น้องนะครับ ฝากแฟนคลับที่ติดตามด้วยนะครับ เจอกันนะครับ วันนี้อัปเดตให้นะครับ บ้านสิงห์ไคนะครับ พ้อกันพี่น้อง